ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໝົດທຸກຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ນ້ອງเมย์จะพาไปเที่ยวดอนเดดเนาะ ຫຼືວ່າ4000ດອນ ໃຕ້ທີ່ສຸດຂອງประเทศลาวเนาะ ใต้สุดเลยเด้อ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะฮ้องว่าบักเด้อ คนลาวฮ้องว่าบักเนาะ ไว้ตั้งรถจักรรถใหญ่ ตั้งคนตั้งสัตว์ต่างๆได้เบิดเนาะ ตั้งข้ามไปอีกฝั่งเนาะ แล้วก็มีเฮือน้อยไว้สำหรับต้อนรับคนเนาะ ต้อนรับคนหรือว่าเครื่องของคือจังซี่ท่านผู้ชมนี่ นี่ เด้ เด้ เขาเจ้าก็ข้ามมาซื้อเครื่องของแม่งฝั่งนี้ แล้วก็เตรียมข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ บ่จะเป็นดอนคอน ดอนเดด หรือว่า4000ດອນເນາະ 4000ດອນເด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ที่น้องเมย์ถืออยู่ อันนี้แม่นน้ำ แม่นหยัง ยาอีโนเด้อ ยาอีโนของไทยเด้อ อันน้องเมย์ก่อนออกมานั้นกินข้าวเหนียวท่านผู้ชม กินข้าวเหนียวแล้วอาหารมันแซ่บแฮงเลย อาหารไต อันแกงไก่กับแกงหน่อกับแจ่วเนาะ น้องเมย์กินแท้กินว่า ทั้งแซ่บแล้วก็กินแล้ว แล้วก็ผลตามมาคือ หน้างามปากเนาะ อันผลตามมาก็คือแน่นอก มันแน่นอก <laughs> ผลตามมาคือแน่นหน้าเอิกเนาะ แล้วก็บ่ค่อยสบายท้องนิดนึง แล้วก็เลยว่า กินยาอีโนนี่ใส่เนาะ โฆษณาต้องเข้าแล้วนะ <laughs> กินตัวนี้ใส่แล้วก็มันจะเฮ็ดให้ดีขึ้นนะท่านผู้ชม เด้ เฮือต่างๆ มีหลายชนิดหลายแบบเด้อ เฮือแบบมีหลังคา บ่มีหลังคาก็มีเนาะ อาเมนลูก ไปขึ้นเฮือ ไปขึ้นเฮือ โอ้ย เยี่ยว ถ้าอันนี้เป็นผู้ชายท่านผู้ชม ปานนี้ยังเยี่ยวแบบผู้ชายบ่เป็นเทื่อ เดี๋ยวนี้มีแต่นางเยี่ยวแบบเฮ็ดคือแบบผู้หญิงอะนะ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ຢາກຫຼິ້ນນ້ຳ ຢ່າງ ຢ່າມານຽນ ມັນຊິເປື້ອນ ໄປ ໂດຍ ຂຶ້ນລູກ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນແມ່ ບໍ່ກ້າຍ່າງຂ້າມຂົວເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ກ້າບໍ່? ເອົາ ໄອ້ตี้ລູກນີ້ ມາມີຍ່າງໃຫ້ເບິ່ງ ໄປ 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 ມາ ຍ່າງມາ ນີ້ຍ່າງມາແບບນີ້ແຫຼະ ຍ່າງມາ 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 ເປັນບໍ່? ຂຶ້ນມາ ແຕ່ອີ່ຕົນທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງແມ່ <laughs> ກ້າຫານໄວ້ คนเก่งไว้ เก่งไงลูก เด้ เย่เย่ สุดยอด ອາເມນນີ້ໄປໃສກໍໄດ້ໄປນຳເຮົາໝົດທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປໃສກໍໄດ້ໄປນຳເນາະ ອາມເນາະ ຂຶ້ນເຮືອອີກ ຂຶ້ນເຮືອ ຂຶ້ນເຮືອ ໂອ້ ເກັ່ງແທ້ ເກັ່ງແທ້
ຕົວນີ້ບໍ່ຕ້ອງຖາມເຮົາດອກ ເຮືອຕົວນີ້ແຫຼະ
ຢາກໄປ ມື້ນີ້ຈະພາໄປທ່ຽວໃສ ບອກທ່ານຜູ້ຊົມແດ່.
ໄປທ່ຽວດອນເດດ ຫຼືວ່າ4000ດອນເດີ ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
หม้องนี้ดังเด้นักท่องเที่ยวเข้ามาลาวใต้ก็ต้องได้มาที่นี่เนาะ
แม่นแล้ว
4000ดอนมีทั้งรางรถไฟเก่ามีทั้งปลาคาเด้อเป็นทางที่ พวกเราจะข้ามไปเที่ยวนี่เนาะ
แม่นแล้ว ปากค่ะในน้องยาย่าก็มา แล้วก็คุณแม่ติ๋มนั่นเอง
สบายดี เที่ยวดอนเดดเด้อแม่บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะกำลังสิเคยเห็น
แม่นแล้วมื้อนี้พา
อยู่บ้านเกิดได้หันหาก็เคยเห็น
พาแม่ติ๋มเพิ่นไป
มา
ว้าว
พากันมาทำบุญอยู่บ้านเนาะมาเฮ็ดบุญอยู่บ้านเนาะก็ผู้แหล่บุญก็ได้โอกาสมาเที่ยวเลยเนาะ
แม่น พาไปเบิ่งป่าสลามลาว อยู่หลังห้องปลาคาเนาะป่าน้ำจืดท่านผู้ชมเป็นคือป่าโลมาหั้นนะ คือปลาโลมาเลยท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ามันอยู่น้ำจืดเนาะบ่ได้อยู่น้ำทะเลคือประเทศอื่นเด้อ ตอนนี้เขาท่าคุณเหือเนาะท่าก็จะมาเอาเหือออก
ทุกคนค่ะ
ท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะใช้เวลาขี่เรือมาบ่ดนเด้อ10ปลายนาทีเนาะ15นาทีนั่นเองเนาะ เด้ เห็นบ่นี่เหือบักอันนี้คือเจ้าสิแหละก็เจ้าต่างรู้จักรถหยังสิเนาะ ข้ามไปฝั่งนั้น โอ้อเมนกะม่วนเด้อพุ่นน่ะโดดไปอยู่หัวเหือยานสิโดดออกจากเหือกับปานนั้นบ่โดดนะลูกเด้อพุ่นน่ะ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 เพิ่นสิได้เด้เฮ็ดจะได้เด้เฮ็ดจะได้เด้ <laughs> มาโดดอึดจึ้มโดดมาอเมน เฮ้ยสุดหล่อ <laughs> หากอาบน้ำมือสาวมุมอีกแล้วท่านผู้ชม เอ้า ทายนำเจ้านี่ปะสัม มาโดดมา โดดมาเลย
บ่รุดบ่
โอ้ยรุดบ่ได้แล้วราคาเอาผู้หนึ่ง15,000
เฉพาะข้ามาบอพอเท่าหรือว่ากลับพร้อม
60นะ
เฉพาะมาบอ
เออ
อ๋อ
ผู้หนึ่ง15,000
ຖືກ65,000 1 2 3 4
รถเขากันคนเองเสียได้10,000
โดยพอเท่าอัน
เพราะมันสมาคมมันบ่แม่นส่วนตัวเลย
เอาเหือเข้ามาขับบ่
เออ
โอ้
มาใจเด้อภาษาเด้อ
พอเท่าจะกลับเลยว่านี่หรือว่าสิท่าอยู่นี่
ไปกลับก็30เนาะ
บอกพอเท่าว่านะสิกลับเลยบ่
เออ
สิกลับก่อนบ่
เจ้าก็
ภาษาไทยอยู่นี่ก็ได้
มีเหือเขาไปทางหา
โอ้ยมีเรือต่างหากบ่โอเคปะ
โดย ขอบใจหลายไปอาเมน โอ้กินน้ำท่านผู้ชมกินรสน้ำธรรมชาติลูก โอ้ลิ้นน้ำอีกเอ้ยเพิ่นฮอนได้นี่ อันนั้นเขาเอิ้นช่วยโอกาส กินน้ำแล้วก็เอาเฮ็ดจุ่มขี้ลงไป นี่ท่านผู้ชม เมื่อเฮาย่างเข้าบ้านก็จะสิเป็นประมาณนี้เนาะ ยังมีไร่หอมไร่แจ่เด้อบ่แม่นแต่ซ้ำนี้เด้อ เพราะว่าอันนี้นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะผู้ชมเนาะคนต่างประเทศก็มาหลายแล้วก็คนลาวต่างแข้งก็มาหลายเด้อก็จะมาเที่ยวนะแต่ว่าช่วงเข้าโควิดมานี่ก็คือฮู้ๆกันอยู่เนาะโควิดมาแล้วก็ อีหยังก็มิดเมิด นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าต่างแข้งเดินทางหากันก็ยากต่างประเทศเดินทางเข้ามาก็บ่ได้ แล้วก็ว่าปกติจังซี่นี่ร้านอาหารได้กับคนเต็มเฮือนพักได้ก็เต็มคนย่างเที่ยวทางสิแบบม่วนนะคะผู้ชมคล้ายๆคือเสียงอันเสียงถ้าไทยก็ว่าเสียงขานเสียแม่นบ่ แต่ถ้าว่าอยู่อัน อยู่วังเวียงมันคือวังเวียงแม่นแล้วคือวังเวียงนะคะผู้ชม เที่ยวแบบว่าเรียบง่ายหั้นนะ ไผอยากขี่รถจักร ขี่รถถีบเซาหยังก็ได้เนาะเซารถจักรรถถีบขี่เนาะแต่ส่วนหลายอยู่นี่ก็จะบ่ขี่รถใหญ่เด้อเพราะว่าห้อมทางมันน้อยแฮงเนาะ และท่านผู้ชมผู้คนอยู่นี่เป็นคนง่ายๆสบายๆเด้อ เนาะถ้ามานี่บ่ต้องย้านเรื่องของบ่สะดวกเลยสะดวกสบายเนาะเพราะว่าจะเป็นมินิมาร์ทก็มี มินิมาร์ทเครื่องใช้เครื่องสอยหยังจั่งซี้ มีครบร้านอาหารก็มีเรือนพักโรงแรมก็มีรถจักรรถถีบก็มีร้านแลกเปลี่ยนเงินตราหยังก็มีเนาะเปลี่ยนเงินเราถือเงินหยังมาก็มาเปลี่ยนใช้จ่ายได้เนาะ แต่เราจะพาย่างเลาะเบิ่งว่ามีหยังแด่เนาะ
ตัวนี้พกข้อขาด
อยู่นี่นะมีหลายประเทศที่ว่ามาเที่ยวท่านผู้ชมเด้อบ่แม่นแต่ลาวแต่ไทยบ่แม่นแต่ จีนเนาะเกาหลีมีหยังก็มาอินเดียนี่ร้านอาหารอินเดียก็มีท่านผู้ชม เนาะ ร้านอาหารดอกมะลิ อินเดีย มาเลฟู้ด นี่ แบบว่า มานี่แบบว่าบ่ถ้าเป็นห่วงอะนะ เห็นบ่บ้านเมืองก็จะเป็นแบบน้อยจั่งซี้ล่ะแต่ว่าความสะดวกสบายนี้มีให้มีบริการเต็มที่เนาะ มีหมดอาหารลาวอาหารต่างประเทศก็มีหมด มีหลายหอมหลายแยกเด้อให้ย่าง เด้ พ่อเฒ่าเพิ่นว่า เอ้ย ต่างประเทศก็บ่มีเด้รถถีบเขาเจ้าให้เช่าท่านผู้ชม นี่เครื่องของหยังก็มีหมดเนาะ คือเครื่องนุ่งเป็นนุ่งอะหรือว่าเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์ทางนี้อะนะ นี่ห้างหมด เห็นใจเนาะจากที่ว่าโอ้นักท่องเที่ยวหลายคึกคืนเอาแท้เอาว่า ตอนสวยก็เต็มตอนคืนก็เต็มคนย่างเลาะลิ้นเลาะกิน เดี๋ยวนี้เงียบเหงาท่านผู้ชม มีหลายหอมหลายแยกเด้อ อันนี้จะเป็นแบบทัวร์เด้อไผต้องการพายเรือขี่รถอะจองปี้ยนต์เตียงนอน หรือว่าไปเที่ยวไสต่อก็มาติดต่อนี่ได้ ท่านผู้ชมกิจกรรมในนี่นะจะมีหลายอย่างให้ลิ้นเด้อ สำหรับนักผจญภัยอย่างต่างๆเนาะบ่จะเป็นมีขี่สลิงขี่เหือเมี่ยงเขาเจ้าเหือหัวโบดอะเหือเมี่ยงท่านผู้ชมที่ว่าเป็นขายพายมันม่วนๆมันๆหั้นน่ะ เนาะบ่ว่าจะเป็นอัน รถทัวร์รถหยังแบบโอ้ยทุกอย่างสะดวกสบายหมดเนาะ หรือว่าไผอยากรู้ข้อมูลหยังเพิ่มเติมก็ ถามในคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าติดต่อทางเพจน้องเมย์พาทัวร์เนาะเพจน้องเมย์พาทัวร์ภาษาไทย คือชื่อใน YouTube เด้อสอบถามมาได้เนาะเดี๋ยวน้องเมย์ก็สิเว้ารายละเอียดให้ฟังก็ได้เนาะถ้าไผอยากรู้เนาะ สบายดี เฮ็ดหยังเด้ฮะ
โอ้ยขนมแหน
ขนมแหนบ
ของพี่น้องมาได้พวกนี้
บ่
ก็น่าซอยเพิ่นเด้อ
เออมาเด้อท่านผู้ชม ไผได้มาเที่ยวกะนี่โปรโมทร้านให้เลย มาแวะร้านนี่ก็ได้เนาะสบายดีดอนเด้นะคะผู้ชมนี่ไป
อย่าต้องคุณเมย์
ติดแคมน้ำอีกขี่เหือจอดปึ๊บย่างมา
อ่านคือจะได้นี่นะ
บ่ฮอด50เมตรซ้ำเนาะ
พอได้ดอนเดดเด้อ ของญาติเขาเอง
อืม โอ้บ่นั่งคักๆเนาะแบบนี้เนาะนั่ง วิวดีธรรมชาติดี
อยู่ดีแม่เมื่อยเลยมาพอดีเกี่ยวประเทศขนมเนาะ
เออได้ขนมอีก
ได้ขนมอีก
เออ
เดี๋ยวโจ้โจ้โจ้ หนึ่งสอง
โอ้ หอมขนาดขนาดว่ายังบ่ได้
มาเจอเลยของแสบขนมแหนบ
ขนมแหนบ คนไทยได้ก็เจ้าฮ้องขนมหยังอีแม่
ได้ได้ได้สิเทิงอยู่ตี้ได้ม้วนเทิงอยู่ดอก
ท่านผู้ชมถ้าว่าผู้ใดเอิ้นต่างก็คอมเมนต์บอกเลยเด้อแต่ว่า บ้านน้องเมย์ฮ้อง
ขนมเทียนบ่
ขนมแหนบ
อาจสิเป็นขนมเทียนขึ้นแม่จือบ่ผิดนี่
คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อ
เขาเก็บธรรมชาติขนาด
เออไทยธรรมศาสตร์ โอ้เฮือลำจะมาคักแต่เนาะ
แซ่บแซ่บ
เออคักเป็นคักแวบเลยเนาะ
ตอนนี้เขากะมานั่งพักกินข้าวอยู่ร้านอาหาร ตัวนี้แหละเนาะ ปาราได ปาราไดประมาณนี้แหละเฮ้ยภาษาอังกฤษก็นิดนึงเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้น้องเมย์ได้ย่างไปซื้อยาเนาะยาที่ว่าบ่สบายท้องนี่
ใช่
มื้อที่3แล้วเนาะ
เอาเอง
เป็นแม่หยังก็บ่ฮู้แต่ว่าหมอกวดว่าท้องบ่ค่อยดีนั่นแหละ กินข้าวบ่เป็นโมงเป็นยามเนาะ ก็เลยว่าได้กินยา แล้ว นั่งพักนี่ก่อนแล้วก็ถ้าติดตามเอาเป็นคลิปต่อไปท่านผู้ชมเนาะว่าจะไปพักอยู่ไสหรือว่าจะไปเที่ยวอยู่ไสไปหยังอีกไปเบิ่งปลาหรือว่าไป ขี่รถไฟจะได้ก็ถ้าเบิ่งเด้อ อ่ะลาก่อนคลิปนี้นะ